สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนัสชพร ศรีสาร รหัสนักศึกษา 614991051 ค่ะ วันนี้จะมาท่องศัพท์ค่ะ Presumptive sign of pregnancy สงสัยตั้งครรภ์ Chadwick sign ช่องคลอดคล้ำ Probable sign of pregnancy น่าจะตั้งครรภ์ Braxton Hicks contraction หดรัดตัวมดลูกไม่สม่ำเสมอ Goodell sign ปากมดลูกนุ่ม Hegar sign มดลูกนุ่ม Palpation of fetal heart line คลำขอบเขตทารก Ballottement การคลอนศีรษะกระทบมือผู้ตรวจ Uterine surface เสียงสายสะดือ อัตราเท่ากับ fetal heart sound HCG Pregnancy test บวก VE ผลการตั้งครรภ์เป็นบวกจากฮอร์โมน HCG Positive sign of pregnancy Fetal heart sound บวก VE ตัวครรภ์แน่นอน มีเสียงหัวใจเต้น Fetal มี movement คลำได้การดิ้นของทารก Visualization of the fetus by ultrasound เห็นทารกในเครื่องอัลตราซาวด์ Cessation of menstruation of amenorrhea ขาดประจำเดือน Morning sickness อาการอาเจียนคลื่นไส้ Frequent urination ปัสสาวะบ่อย Fatigue อ่อนเพลีย First quickening วันที่แม่รู้สึกลูกดิ้นวันแรก Changes in the breast Montgomery gland การเปลี่ยนแปลงเต้านมขนาดใหญ่ขึ้น Increased skin pigmentation การเพิ่มขึ้นของเม็ดสีผิวคล้ำขึ้นจากฮอร์โมนเอสโตรเจน Linea nigra เส้นกลางหน้าท้องสีคล้ำ Striae gallinarum รอยแตกที่หน้าท้อง First day of last menstrual period วันแรกของการมีประจำเดือนครั้งสุดท้าย Gestation age อายุครรภ์ Estimated date of confinement วันกำหนดคลอด ซึ่งอายุครรภ์ 4 สัปดาห์ Gestational ถุงตัวครรภ์ Parietal diameter เส้นผ่าศูนย์กลางกระดูก Parietal bone Femoral ความยาวกระดูกต้นขา Head circumference ความยาวเส้นรอบศีรษะ Height of fundus ระดับความสูงมดลูก ระดับสะดือ 1/4 มากกว่าสะดือ 2/4 มากกว่าสะดือ Head fall ศีรษะลอย Head Engagement ศีรษะเข้าสู่อุ้งเชิงกราน First Refer Hand Grip หรือ Fundal Grip ตรวจท่าที่ 1 คลำยอดมดลูกและส่วนที่อยู่ยอดมดลูกแข็งหรือไม่ Second Refer Hand Grip หรือ Thumb Grip ตรวจท่าที่ 2 คลำหาหลังทารกอยู่ส่วนใด Third Refer Hand Grip หรือ Pelvic Grip ตรวจท่าที่ 3 คลำว่าส่วนนำเป็นหัวหรือก้นเข้าอุ้งเชิงกราน Fourth Refer Hand Grip หรือ Bilateral Inguinal Grip ท่าที่ 4 เมื่อ 36 วีคดูว่าศีรษะเข้าอุ้งเชิงกรานหรือไม่ Screening การคัดกรอง Immunization for Pregnancy Women การให้ภูมิคุ้มกันสตรีตั้งครรภ์ Risk Score of Pregnancy Women คะแนนความเสี่ยงในสตรีตั้งครรภ์ Slow Breathing หายใจแบบช้าใช้ในกรณีปากมดลูกเปิด 1-3 เซน Postpartum Blues อารมณ์เศร้าหลังคลอด Lochia rubra น้ำคาวปลา3 วันแรกสีแดงจัดเหมือนประจำเดือน ขอบคุณค่ะ